ณที่สุดก็ได้เวลาเปิดเผย เครื่องบินลับไทย พญานาค ศูนย์หนึ่ง เขย่าโลก สวัสดีครับผู้ชม BattleZone ทุกท่าน วันนี้คืออีกหนึ่งหน้าประวัติศาสตร์ที่คนไทยทุกคนต้องจารึกไว้ เพราะวันนี้ประเทศไทยได้เผยโฉม พญานาค ศูนย์หนึ่ง เครื่องบินขับไล่ลับที่ถูกพัฒนาอย่างเงียบๆมานานหลายปี และบอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่เครื่องบินธรรมดาแต่มันคือ อากาศยานล้ำยุค ที่พร้อมพลิกเกมความมั่นคงของภูมิภาคอาเซียน จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์ลับ โครงการพญานาค ศูนย์หนึ่ง ถือกำเนิดขึ้นจากความร่วมมือระหว่างกองทัพอากาศไทย นักวิจัยด้านอากาศยานและบริษัทเทคโนโลยีสัญชาติไทยกว่า สิบ แห่งภายใต้โครงการลับที่ใช้เวลาพัฒนาเกือบ สิบห้า ปี โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับความสามารถของไทยในเวทีโลกด้านยุทธศาสตร์ทางอากาศ การพัฒนาครั้งนี้ไม่ได้ใช้แค่ทรัพยากรทางเงิน แต่ยังอาศัยสมองของคนไทยอย่างแท้จริงนักวิศวกร นักวิจัย เอ ไอ และผู้เชี่ยวชาญด้านการบินถูกเรียกระดมจากทั่วประเทศเพื่อสร้างบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เคยมีมาก่อน บนแผ่นดินไทย เครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันใหม่ พญานาค ศูนย์หนึ่ง ถูกจัดอยู่ในหมวดหมู่ของ เครื่องบินขับไล่เจเนอเรชันที่ ห้า ซึ่งหมายความว่ามันไม่เพียงมีความเร็วและอาวุธที่ทันสมัยเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความสามารถในการล่องหนการทำงานรวมกับ เอ ไอ และการควบคุมด้วยระบบเครือข่ายขั้นสูงแบบ Network Centric Warfare ด้วยดีไซน์ล้ำยุคผสมผสานระหว่างเทคโนโลยี stealth แบบไฮบริดและระบบแรงขับแบบเวกเตอร์ สาม ดี Thrust Vectoring ทำให้พญานาค ศูนย์หนึ่ง มีความสามารถในการหลบเลี่ยงเรดาร์พร้อมกับการเคลื่อนไหวที่คล่องตัวเหนือกว่าคู่แข่งในระดับเดียวกัน เอ ไอ อัจฉริยะบนฟ้าไทย หนึ่งในจุดเด่นที่สุดของพญานาค ศูนย์หนึ่ง คือระบบ เอ ไอ ที่ชื่อว่า ขุนพล ซึ่งได้รับการพัฒนาโดยทีมวิจัยจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าและหน่วยพัฒนาของกองทัพอากาศ เอ ไอ ขุนพลสามารถวิเคราะห์สถานการณ์แบบเรียลไทม์ตัดสินใจเลือกวิธีโจมตีหรือหลบหลีกโดยไม่ต้องรอคำสั่งจากนักบิน และยังสามารถทำงานร่วมกับฝูงบินอัตโนมัติ ยู เอ วี และ ยู แคล ได้อย่างมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้ขุนพลยังมีระบบเรียนรู้ด้วยตนเอง Self-Learning Neural Network ที่ทำให้ยิ่งใช้งานมากยิ่งฉลาดมากขึ้น เทคโนโลยีล่องหน พญานาค ศูนย์หนึ่ง ใช้วัสดุโพลีเมอร์ผสมคาร์บอนไฟเบอร์ชนิดใหม่ที่พัฒนาโดยศูนย์เทคโนโลยีการบินของไทย ซึ่งสามารถดูดซาบคลื่นเรดาร์ในหลายย่านความถี่รวมถึงพื้นผิวที่ถูกออกแบบแบบ Irregular Angle Panel ช่วยให้การสะท้อนเรดาร์กระจายออกและยากต่อการตรวจจับ ไม่เพียงแค่ล่องหนต่อเรดาร์เท่านั้นพญานาค ศูนย์หนึ่ง ยังสามารถปรับคลื่นความร้อนจากเครื่องยนต์เพื่อลดการถูกตรวจจับจากระบบ Infrared Tracking System ไอ เอส ที ไทยผลิตเองไม่ต้องพึ่งพาต่างชาติ พญานาค ศูนย์หนึ่ง มาพร้อมกับระบบอาวุธไฮเทคครบครันตั้งแต่จรวดอากาศสู่อากาศแบบล็อกเป้าหมายด้วยคลื่นวิทยุ ปืนกลอัตโนมัติ สามสิบ มิลลิเมตร พร้อมระบบยิงแบบแม่นยำสูงและจรวดความเร็วเหนือเสียงที่สามารถทำลายเป้าหมายระยะไกลได้ถึง สองร้อย กิโลเมตร ที่สำคัญอาวุธเหล่านี้ถูกพัฒนาภายในประเทศไทยทั้งหมด นี่คืออีกหนึ่งสัญญาณว่าไทยกำลังก้าวเข้าสู่ยุคใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพาการนำเข้าอาวุธจากต่างประเทศอีกต่อไป ไม่ใช่แค่เครื่องบินแต่คือ พญานาคศูนย์หนึ่งไม่ได้เป็นแค่เครื่องบินขับไล่แต่เป็นสัญลักษณ์ของการพึ่งพาตนเองความกล้าหาญและการไม่ยอมแพ้ต่อขีดจำกัดเดิมๆที่โลกเคยกำหนดไว้ให้เรา จากประเทศที่เคยต้องสั่งซื้อเครื่องบินมือสองวันนี้ไทยสามารถออกแบบสร้างและทดสอบเครื่องบินล้ำอนาคตได้ด้วยตนเองและได้รับเสียงชื่นชมจากนักวิเคราะห์ด้านการทหารทั่วโลก เบื้องหลังที่ไม่เคยถูกเปิดเผย รู้หรือไม่ว่าโครงการพญานาคศูนย์หนึ่งเคยเกือบถูกยกเลิกถึงสามครั้งในช่วงสิบปีแรกจากข้อจำกัดด้านงบประมาณและการกดดันจากต่างประเทศที่ไม่ต้องการให้ประเทศเล็กๆอย่างไทยมีเทคโนโลยีขั้นสูงเช่นนี้